5 ราศีดวงดีจัดหนักเงินงานรุ่งพุ่งแรงรวมคนดวงเฮงสุดโชคดีการงานหยิบจับอะไรก็ปังส่วนการเงินพุ่งแรงมีโชคลาภเข้ามาหามีช่องทางในการได้กำไรเตรียมรับทรัพย์กระเป๋าตุงโดยเฉพาะด้านการงานทำอะไรก็สำเร็จมีคนอุปถัมภ์ส่วนการเงินหมุนเวียนคล่องตัวทำอะไรก็รุ่งแถมยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจนต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ5 ราศีโชคดีจัดหนักราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์โครงการในหัวมีมากมายอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างการงานมีความก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ธุรกิจการค้าราบรื่นงานที่ต้องเดินทางบ่อยงานส่งออกและงานต่างประเทศมีความก้าวหน้าหรือคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือรอจังหวะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้ดีการเงินหมุนเวียนคล่องเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวน้ำขึ้นให้รีบตักคุณจะมีเงินเข้ามากกว่าเงินออก ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมหาเวลาเข้าหาผู้ใหญ่จะได้แนวคิดที่ดีได้รับการสนับสนุนการงานคล่องตัวหัวสมองปลอดโปร่งมีผลงานเป็นที่น่าพอใจของผู้บังคับบัญชามีช่องทางในการหางานเสริมหรือการทำกำไรที่ดีคิดอะไรให้รีบลงมือทำมีผลตอบแทนที่น่าพอใจการเงินหมุนเวียนคล่องได้รายรับหลายทางอาจมีลาภจากการเสน่หาด้วย ราศีเมถุนผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมสมองปลอดโปร่งไหวพริบดีแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องการงานมีผลงานเป็นที่น่าพอใจของผู้บังคับบัญชาธุรกิจการค้าอาจต้องเหนื่อยกับบริวารแต่ผลที่ออกมาก็น่าพอใจคนที่รอลุ้นตำแหน่งหรือการปรับเปลี่ยนมีโอกาสที่ดีช่วงนี้ถ้าลงทุนกับครอบครัวหรือคนสนิทมีความสำเร็จการเงินมีรายจ่ายจุกจิกกับคนรอบข้างอย่างที่ปฏิเสธได้ยากแต่ไม่ขัดสนเพราะช่วงกลางจะมีเงินไหลเข้ามาตลอด ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน มีดวงอุปถัมภ์ผู้ใหญ่รักให้การสนับสนุน การงานก้าวหน้า มีการโยกย้าย ปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้น ธุรกิจการค้าคล่องตัว บริวารให้ความร่วมมือ และเชื่อฟังคุณเป็นอย่างดี การเสี่ยง การลงทุน มีความสำเร็จ งานที่ต้องเดินทาง จะมีรายได้เสริมเข้ามา ทำให้การเงินหมุนเวียนคล่อง การเดินทางจะนำลาภมาให้ มีลาภจากคนอายุน้อยกว่า ราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม สิ่งแวดล้อมรอบตัวปลอดโปร่ง ปัญหาที่มีเริ่มคลี่คลาย การงานมีความก้าวหน้า ยิ่งในงานที่เกี่ยวกับสถาบันการเงิน บัญชี มีความสำเร็จ ธุรกิจการค้าราบรื่น ช่วงปลาย งานบันเทิง งานบริการโดดเด่น แต่ต้องดูแลเรื่องของบริวารให้มากขึ้น การเงินมีสภาพคล่องที่ดี เนื่องจากมีรายรับหลายทาง เป็นช่วงที่คุณควรจะเก็บเกี่ยวเอาไว้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ